หนองขาวในอดีตคือที่ตั้งของหมู่บ้านสองหมู่บ้านที่ร่วมกันต่อสู้กับทหารพม่าก่อนสิ้นกรุงศรีอยุธยา สวัสดีครับ คลิปนี้ทางช่อง Usuper.channels เรายังคงนำพาท่านเดินทางมาที่เมืองหน้าด่านกาญจนบุรีนะครับ คลิปนี้เรามาที่วัดอินทารามนะครับ หรือวัดหนองขาวนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับจากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและแหล่งข้อมูลอื่นๆ ก็จะระบุตรงกันว่าวัดอินทารามหรือวัดหนองขาวนะครับ ตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2320 นะครับ นั่นก็อยู่ในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ ในสมัยที่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะครับ เมืองกาญจนบุรีก็ถือว่าเป็นเมืองหน้าด่านของกรุงศรีอยุธยานะครับ และเป็นเส้นทางการเดินทัพสมัยโบราณนะครับ ที่ตำบลหนองขาวเดิมมีหมู่บ้านอยู่2หมู่บ้านนะครับ คือหมู่บ้านดงลังนะครับ มีวัดประจำหมู่บ้านคือวัดส้มใหญ่หรือวัดใหญ่ดงลังนะครับ และก็หมู่บ้านดอนกระเดื่องนะครับ ที่มีวัดประจำหมู่บ้านชื่อว่าวัดโบสถ์นะครับ ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ กองทัพพม่าได้ยกทัพเข้ามานะครับชาวหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านได้รวมตัวกันสู้รบกับกองทัพพม่านะครับ แต่คาดว่าด้วยกองกำลังที่น้อยกว่าจึงพ่ายแพ้ต่อพม่านะครับทำให้พม่าบุกทำลายหมู่บ้านและก็วัดวารามจนเหลือแค่ซากวัดและซากเจดีย์นะครับ ต่อมาเมื่อสงครามยุติลงนะครับ ชาวชุมชนที่กระจัดกระจายก็ได้รวมตัวกันที่บริเวณหนองน้ำใหญ่นะครับและได้มีการสร้างหมู่บ้านขึ้นมาใหม่นะครับ เรียกว่าบ้านหนองย่าดอกขาวนะครับ ต่อมาคงจะก่อนเหลือแค่บ้านหนองขาวนะครับ หลังจากการตั้งหมู่บ้านเสร็จก็น่าจะมีการสร้างวัดขึ้นนะครับ ก็คือวัดอินทารามหรือวัดหนองขาวในปัจจุบันนี้นะครับ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็มีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์เสด็จมายังบ้านหนองย่าขาวนะครับอาทิเช่นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เมื่อครั้งพระองค์เสด็จกาญจนบุรีนะครับ พระองค์ได้เสด็จผ่านบ้านหนองย่าขาวนะครับ ดังพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์ของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์นะครับ กล่าวว่ารุ่งขึ้นวันศุกร์แรม 14 ค่ำนะครับ พระองค์เสด็จจากพระพลาเมืองกาญจนบุรีถึงพระพลาบ้านหนองย่าขาวนะครับ พระองค์ทรงประทับค้างแรมอยู่1ราตรีนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ถือว่าเป็นหลักฐานยืนยันการมีอยู่ของชุมชนและวัดอินทารามนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2520 ก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานะครับ ภายในวัดอินทารามมีวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับ ที่ด้านหน้ามีหอระฆังลักษณะเป็นมณฑปทรงสี่เหลี่ยมขนาดเล็กนะครับ ส่วนบนเป็นลักษณะเจดีย์สี่เหลี่ยมย่อมุมนะครับ ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับ มีลักษณะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นแบบโบราณนะครับ โครงสร้างภายในจากข้อมูลระบุว่าทำมาจากไม้ลวกนะครับ มีขนาดหน้าตักกว้าง 2 เมตรนะครับ สูง 7.5 เมตรนะครับ พระรูปองค์นี้มีพระนามว่าหลวงปู่โตนะครับ เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวหนองขาวนะครับ และชาวชุมชนใกล้เคียงนะครับ เชื่อกันว่าการกราบไหว้ขอพรหลวงปู่โตก็จะสำเร็จดังใจหวังนะครับ ส่วนวิหารที่ประดิษฐานหลวงปู่โตนะครับ จากข้อมูลสันนิษฐานว่าเป็นการบูรณะมาจากซากของวิหารหลังเก่านะครับ โดยรอบของวิหารนะครับ ก็มีรูปปั้นของอดีตเจ้าอาวาสของวัดอินทารามนะครับ ประดิษฐานอยู่ทางฝั่งซ้ายของวิหารนะครับ นับจนถึงปัจจุบันนะครับ เจ้าอาวาสที่ปกครองวัดอินทารามมาแล้วมีทั้งหมด 17 รูปนะครับ รูปปัจจุบันเป็นรูปที่ 17 นะครับ ก็คือพระสมุทรสมโพธิอินทรวิริโยนะครับ ด้านหลังของวิหารนะครับ ก็จะมีเจดีย์เก่านะครับ ซึ่งมีรูปแบบศิลปกรรมแบบสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ภายในวัดอินทารามยังมีเจดีย์ทรงพระปรางนะครับ คาดว่าเป็นศิลปกรรมในสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ มีรูปแบบเป็นพระปรางทรงไทยนะครับ ฐานล่างเป็นฐานเฉียง 3 ชั้นนะครับ เหนือฐานเฉียงเป็นฐานปัดหรือฐานบัว 4 ชั้นนะครับ ที่เรือนธาตุมีซุ้มจรนำ4ทิศนะครับ ที่กรอบของซุ้มจรนำเป็นประติมากรรมปูนปั้นรูปพญานาคนะครับ ลักษณะของพระปรางคล้ายๆฝักข้าวโพดคล้ายๆกับเจดีย์ทรงพระปรางที่วัดนางโนนะครับ ส่วนบนสุดก็มีนภศูลนะครับ เป็นแบบโลหะนะครับ เจดีย์ทรงพระปรางองค์นี้มีความสูงโดยรวมราว 20 เมตรนะครับ ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของวิหารหลวงปู่โตนะครับ ส่วนที่ด้านหน้าของอุโบสถหลังใหม่ของวัดอินทารามนะครับ ก็จะมีเจดีย์ศิลปกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์เก่านะครับ อยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ลักษณะเป็นเจดีย์ย่อมุม ไม้ 12 นะครับ เป็นเจดีย์ทรงระฆังเหลี่ยมนะครับ ส่วนอุโบสถหลังเก่าของวัดอินทารามนะครับ จากการนมัสการสอบถามพระอาจารย์เจ้าวาดนะครับ ท่านก็เมตตาเล่าให้ฟังว่าเดิมทีระหว่างพระปรางกับวิหารหลวงปู่โตนะครับ ก็จะมีอุโบสถหลังเก่านะครับ ซึ่งมีรูปแบบเป็นลักษณะอุโบสถศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ โดยด้านหน้าจะมีพาลัยยื่นออกมาด้วยนะครับ ปัจจุบันที่วัดอินทารามนะครับ ถือว่าเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนร่องรอยของวัดประจำหมู่บ้านเดิมนะครับ วัดโบสถ์ปัจจุบันล้างไปแล้วนะครับ เหลือเฉพาะเจดีย์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคมนะครับ ส่วนวัดส้มใหญ่หรือวัดใหญ่ดงรังนะครับ ปัจจุบันยังมีการบูรณะต่อเนื่องนะครับ ในโอกาสหน้าเราจะพาไปย้อนรอยดูร่องรอยโบราณของวัดใหญ่ดงรังนะครับ สำหรับคลิปย้อนรอยโบราณที่วัดอินทารามของทางช่อง Usuper.channels นะครับ คลิปนี้เราก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้านะครับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับ รวมถึงพระภิกษุสงฆ์และชาวชุมชนนะครับ และแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยนะครับ ก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วเราจะพาไปย้อนรอยโบราณที่แหล่งโบราณอื่นๆในตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ